นั่งหลังตรงบนเก้าอี้ ตั้งคอให้ตรง ก้มหน้าให้สุด จากนั้นเงยหน้าให้สุดค่ะ นั่งหลังตรงบนเก้าอี้ ตั้งคอให้ตรง เอียงศีรษะไปด้านซ้าย จากนั้นเอียงศีรษะไปทางด้านขวา ยืดแขนไปข้างหน้า เหยียดแขนให้ตรง ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ เหยียดแขนให้ตรง ยื่นแขนไปข้างหน้า เหยียดแขนให้ตรง งอข้อศอกกลับมาด้านหลัง งอศอกจนสุดแล้วทำซ้ำ ยื่นขาซ้ายไปทางด้านข้างลำตัว และจากนั้นยื่นขาขวาไปทางด้านข้างลำตัวเช่นกันค่ะ ยืนตัวตรงมือจับพนักพิงเก้าอี้ ยกเข่าขวาขึ้น ยื่นเท้าไปด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรงมือจับพนักพิงเก้าอี้ ยกเข่าซ้ายขึ้น ยื่นเท้าไปด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรง มือจับพนักพิงเก้าอี้ ยื่นเท้าซ้ายไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตรง กลับมาทำท่าแรกแล้วทำซ้ำค่ะ ยืนตัวตรง มือจับพนักพิงเก้าอี้ ยื่นเท้าขวาไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตรง กลับมาทำท่าแรกแล้วทำซ้ำค่ะ ยืนตัวตรง ยกเข่าขวาขึ้น จากนั้นเหยียดขาขวาไปทางด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรง ยกเข่าซ้าย จากนั้นเหยียดขาซ้ายไปทางด้านหลังลำตัว นั่งตัวตรง พิงพนักเก้าอี้ เหยียดขาขวาไปทางด้านหน้า กลับมานั่งท่าเดิมแล้วทำซ้ำ นั่งหลังตรงบนเก้าอี้ ตั้งคอให้ตรง ก้มหน้าให้สุด จากนั้นเงยหน้าให้สุดค่ะ นั่งหลังตรงบนเก้าอี้ ตั้งคอให้ตรง เอียงศีรษะไปด้านซ้าย จากนั้นเอียงศีรษะไปทางด้านขวา ยืดแขนไปข้างหน้า เหยียดแขนให้ตรง ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ เหยียดแขนให้ตรง ยื่นแขนไปข้างหน้า เหยียดแขนให้ตรง งอข้อศอกกลับมาด้านหลัง งอศอกจนสุดแล้วทำซ้ำ ยื่นขาซ้ายไปทางด้านข้างลำตัว และจากนั้นยื่นขาขวาไปทางด้านข้างลำตัวเช่นกันค่ะ ยืนตัวตรงมือจับพนักพิงเก้าอี้ ยกเข่าขวาขึ้น ยื่นเท้าไปด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรงมือจับพนักพิงเก้าอี้ ยกเข่าซ้ายขึ้น ยื่นเท้าไปด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรง มือจับพนักพิงเก้าอี้ ยื่นเท้าซ้ายไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตรง กลับมาทำท่าแรกแล้วทำซ้ำค่ะ ยืนตัวตรง มือจับพนักพิงเก้าอี้ ยื่นเท้าขวาไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตรง กลับมาทำท่าแรกแล้วทำซ้ำค่ะ ยืนตัวตรง ยกเข่าขวาขึ้น จากนั้นเหยียดขาขวาไปทางด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรง ยกเข่าซ้าย จากนั้นเหยียดขาซ้ายไปทางด้านหลังลำตัว นั่งตัวตรง พิงพนักเก้าอี้ เหยียดขาขวาไปทางด้านหน้า กลับมานั่งท่าเดิมแล้วทำซ้ำ นั่งหลังตรงบนเก้าอี้ ตั้งคอให้ตรง ก้มหน้าให้สุด จากนั้นเงยหน้าให้สุดค่ะ นั่งหลังตรงบนเก้าอี้ ตั้งคอให้ตรง เอียงศีรษะไปด้านซ้าย จากนั้นเอียงศีรษะไปทางด้านขวา ยืดแขนไปข้างหน้า เหยียดแขนให้ตรง ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ เหยียดแขนให้ตรง ยื่นแขนไปข้างหน้า เหยียดแขนให้ตรง งอข้อศอกกลับมาด้านหลัง งอศอกจนสุดแล้วทำซ้ำ ยื่นขาซ้ายไปทางด้านข้างลำตัว และจากนั้นยื่นขาขวาไปทางด้านข้างลำตัวเช่นกันค่ะ ยืนตัวตรงมือจับพนักพิงเก้าอี้ ยกเข่าขวาขึ้น ยื่นเท้าไปด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรงมือจับพนักพิงเก้าอี้ ยกเข่าซ้ายขึ้น ยื่นเท้าไปด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรง มือจับพนักพิงเก้าอี้ ยื่นเท้าซ้ายไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตรง กลับมาทำท่าแรกแล้วทำซ้ำค่ะ ยืนตัวตรง มือจับพนักพิงเก้าอี้ ยื่นเท้าขวาไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตรง กลับมาทำท่าแรกแล้วทำซ้ำค่ะ ยืนตัวตรง ยกเข่าขวาขึ้น จากนั้นเหยียดขาขวาไปทางด้านหลังลำตัว ยืนตัวตรง ยกเข่าซ้าย จากนั้นเหยียดขาซ้ายไปทางด้านหลังลำตัว นั่งตัวตรง พิงพนักเก้าอี้ เหยียดขาขวาไปทางด้านหน้า กลับมานั่งท่าเดิมแล้วทำซ้ำ